สีครับปัจจุบันนี้สีหมดแล้ว
อ๋อเพราะว่ามันเป็นสายพานใช่ป่ะ
ไม่เกี่ยวกับสายพานเพราะว่า เก่าๆก็มีออโต้ที่มันเป็นสองจังหวะ
รังสิตจะอยู่บริเวณด้านท้ายของทางเวทีนะครับ
ส่วนหน่วยงานราชการนะคะที่ ส่วนทางด้านของภาคประชาชนนะคะก็จะมีไปรษณีย์ บริษัท
นครรังสิตดิฉันนางสาวกฤษฎาพร นาคถนอมวุฒิรองปลัดเทศบาลในนามผู้จัดโครงการให้บริการเทศบาล
ของรัฐและภาคเอกชนมาให้บริการประชาชนนอกสถานที่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ท่านรองนายก ท่านเลขาท่านที่ปรึกษา ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านรองปลัดเทศบาล และบุคลากรเทศบาลนครรังสิตเราได้ตั้งมั่นในการให้บริการพี่น้องประชาชน เพื่อตอบสนอง ภายใต้การมีส่วนร่วมการบูรณาการกันอย่างยั่งยืน เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนชาวนคร
ชื่อกรุงศรีเอมูนารีค่ะประธานชุมชน พัฒนาค่ะ ขอแจ้งนะคะเรื่องความเดือดร้อนในชุมชนค่ะ
ขออนุญาตขยับมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมพี่พอดี
แต่กึ่งกลางซอยไม่มีไฟส่องสว่างค่ะ เพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นที่สัญจรไปมาไม่ปลอดภัยในยามค่ำคืน จึงขอความอนุเคราะห์หวาดผวามากๆเลยก็อยากจะได้ไวๆ
ได้เลยยินดีครับไม่เป็นไรอันนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องไฟส่องสว่างขอเชิญผอช่างหน่อยครับ
ครับขออนุญาต
เรายังไม่ได้มอบเป็นสาธารณะใช่ไหมครับพี่ ถ้ายังไม่มอบเนี่ยเราค่อนข้างที่จะทำอะไรยากนิดหนึ่งแต่เดี๋ยวจะทำข้อมูลตรงไหนที่เราสามารถช่วยบรรเทาทำอะไรได้ในยินดีครับพี่จอง
ครับขออนุญาตนำเรียน
เรื่องเดิมนะนายก ค่ะอยู่ชุมชนมรวสุวพันธ์ค่ะ คือดิฉันเคยทำเรื่องมาหานายกใช่ไหมคะขอหินคุกไปลงในถนนมรวสุวพันธ์ซอย1ซอย
ตอนนี้ท่านนายกมา6 500 ท่านนายก ติดไฟมาให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราได้ชมการแสดงอีกนะครับ
เดี๋ยวครับมองกล้องครับ